สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Beginning to Unity สามดี สำหรับการเรียนรู้การสร้างเกมนะครับโดยโปรแกรม Unity สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการที่เราจะทำการควบคุมนะครับปุ่มบนคีย์บอร์ดนะครับก็คือปุ่มการเลี้ยวขวาหรือว่า arrow key ทางด้าน right key นะครับเรามีการเขียนคำสั่งนะครับหรือว่าสคริปต์สำหรับการควบคุมนะครับ object ไว้ภายในไฟล์ที่ชื่อว่า test หนึ่งนะครับทำการดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับครับภายในโปรแกรมนะครับ Mono Developer ครับเรามีการเรียนรู้นะครับในเรื่องของการควบคุม arrow key นะครับหรือว่าการกดปุ่มนะครับเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบนคีย์บอร์ดนะครับเรามีเงื่อนไขสำหรับการควบคุมนะครับการเดินหน้านะครับและสั่งให้ Object นะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยการใช้ transform dot translate นะครับและเช่นเดียวกันครับเมื่อมีการกดปุ่ม down key นะครับ transform translate ก็จะทำการติดลบนะครับเพื่อเป็นการเคลื่อนที่ Object ในลักษณะของการถอยหลัง ในขั้นตอนที่แล้วครับเราเรียนรู้ในเรื่องของ left arrow ก็คือการหมุนวัตถุนะครับไปทางด้านซ้ายมือ และเช่นเดียวกันครับในส่วนของ right arrow ครับบรรทัดที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ครับเราก็จะทำการสร้างเงื่อนไขขึ้นมาครับด้วยการใช้ if นะครับ get key นะครับภายในวงเล็บเราก็จะใช้จาก left key เป็น right key นั่นเองนะครับคราวนี้นะครับ right key ก็จะทำงานตรงกันข้ามกับ left key นะครับก็คือจะทำการ turn speed นะครับตัวแปร turn speed ก็จะทำการจากลบเป็นบวกนั่นเองนะครับซึ่งก็จะทำให้วัตถุนะครับทำการหมุนนะครับไปทางด้านตามเข็มนาฬิกานะครับหรือว่าการเคลื่อนที่ไปทางด้านการ turn speed แบบบวกนะครับถ้า turn speed แบบลบก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะของการหมุนนะครับทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับสามารถที่จะทำการลากนะครับสคริปต์ไฟล์ไปใส่ให้กับตัววัตถุนะครับเข้าไปในส่วนของแถบของเกมนะครับทำการกด play นะครับเพื่อดูการทำงาน ตอนนี้ครับเราสามารถเคลื่อนที่นะครับด้วยการถอยหลังนะครับวัตถุก็จะมุ่งเข้ามาหากล้องนะครับ สั่งให้เดินหน้าวัตถุก็จะถอยออกไปจากตัวกล้อง สั่งให้ turn speed นะครับไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะหมุนวัตถุไปทางด้านซ้าย เมื่อกดปุ่มร่วมกับการ down key นะครับ ก็จะหมุนในลักษณะของการทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับ right key นะครับก็คือการหมุนไปทางด้านตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถสั่งให้วัตถุนะครับทำการเคลื่อนที่นะครับในลักษณะของการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อหมุนตัววัตถุได้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือรูปแบบนะครับของการสร้างเงื่อนไขนะครับ เพื่อที่จะทำงานกับ arrow key ทั้ง สี่ ปุ่มนะครับ ก็คือ up key นะครับ down key left key แล้วก็ right key นะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นฐานการทำงานกับคีย์บอร์ดนะครับ โดยการใช้คำสั่งพื้นฐานบนตัว Unity นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ